บ่แม่นนางรำฟ้อนนำได้บ่นอน
ได้ค่ะ
ใครท่านใดจะร่วมรำนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เอาเจ้าสาว เห็นว่าเจ้าสาวถึงรับนะครับ เจ้าสาว เอาเรียนเชิญเจ้าสาวด้วยนะครับ สดๆหน่อยได้ไหมครับ เอาอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ อีกหนึ่งบทเพลง
โอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงซึ้งคำรำพันคำเว้าของอ้ายช่างหวานสาวบึงพลานหัวใจลอยล่อง ไม่จริงกระมัง ที่ว่ายังไร้คนเกี่ยวข้อง น้องกลัวมีผู้ครอบครองแล้วลวงมาล่อหลอกสาวอีสาน โอ้พ่อจอมขวัญ วันวันที่เดินทางไกล ผ่านพบสาวถิ่นไหนๆ คงเว้าเอาใจเขาไปทุกบ้าน รูปหล่อเสียงใส สาวใดจะยอมให้ผ่าน พี่มาถึงถิ่นอีสานสาวบึงพลาน ยังสุดอ่อนสอน อ้ายเอ้ย คนเดินไกลบรรยายคำอ่อน เว้าอ่อนแถมหวานสาวบึงพลานจนเขินซะแล้ว คำเอ้ย พันกินใจคือดังคำแม่แจว โตลอยลอยคือดังคำนกแก้ว แต่ฝันอ้ายคงได้ดังหวัง สาวเมืองกาญนี่ก็ใจยังว่า ยังบ่มีไผให้ซ้อนคอ ถึงเป็นคนไกล ถ้าใจพี่จริงสักอย่าง ความหวังนั้นคงมีทาง ขอแค่หัวใจอย่าได้แต่ลอย ไม่มีแหวนเพชรของคนร้อยเอ็ดยโสธร จนมีน้องไม่ขอทอน ขอให้เราซึ้งตรึงกัน โอ้พ่อพุ่มพวง บัวหลวงขอความจริงใจ ถ้ารักแล้วอย่าทำลาย ให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้าน สัญญาได้ไหม ถ้าปลงเมื่อไรแล้วจะมาหมั้น ถ้ากล้ารับปากตามนั้นสาวบึงพลาน จะตั้งตารอ อ้ายเอ้ย สองคนเฮามาเว้ากันจ้อๆ แต่นอคนเขาให้ไผๆ เขาได้ลือซา หำเอ้ย สาวร้อยเอ็ดอยากกินข้าวฮ่วมพา สาวโคราชอยากกินปลาฮ่วมปิ้ง หวังทิ้งจังคนเขา ตั้งไว้อ้ายสิขอลาลงแล้ว แต่บัวหลวงยังรอพี่ ถึงเป็นคนไกล ถ้าใจพี่จริงสักอย่าง ความฝันนั้นคงมีทาง ขอแค่หัวใจอย่าได้กะล่อน ไม่มีแหวนเพชรของคนร้อยเอ็ดยโสธร จนมีน้องไม่ขอทอน ขอให้เราซึ้งตรึงตรา โอ้พ่อพุ่มพวง บัวหลวงขอความจริงใจ ถ้ารักแล้วอย่าทำลาย ให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้าน สัญญาได้ไหม ถ้าปลงเมื่อไรแล้วจะมาหมั้น ถ้ากล้ารับปากตามนั้นสาวบึงพลาญจะตั้งตารอ อ้ายเอ้ย สองคนเฮามาเว้ากันจ้อๆ แต่นอคนเขาที่ให้ไผๆ เขาได้ลือซา หำเอ้ย สาวร้อยเอ็ดอยากกินข้าวฮ่วมพา สาวโคราชอยากกินปลาฮ่วมปิ้ง หวังทิ้งจังคนเขา ตั้งไว้อ้ายสิขอลาลงแล้ว แต่บัวหลวงยังรอพี่
สวัสดีนะครับ ขอขอบคุณคณะนางรำจากบ้านสรศรีมากๆ นะครับ วันนี้ที่มาร่วมแสดงโชว์ให้ในงานแต่งงานครูเจี๊ยบและก็สามีของท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ต่อไปจะให้ครูเจี๊ยบกล่าว